ครับวันนี้มาเบิ้งตัวผู้นะครับ
ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ในสนามมีสิบห้าตัวนะครับลงทะเบียนไว้สิบแปดนะครับยังเหลืออีกสามตัวนะครับ กระบือไทยเพศผู้รุ่นฟันน้ำนมโอเพ่นนะครับอ๋อ อ่าทยอยมาแล้วนะครับสิบหกแล้วนะครับอีกสองตัวนะครับอีกสองตัวนะครับท่าน เจ้าของกระบือนะครับที่ยังไม่นำกระบือเข้าสู่สนามขอเรียนเชิญนะครับ ก็ขอชมเชยทางทีมงานอบต.หนองเหล็กนะครับ ถือว่าปีนี้เป็นครั้งที่สองแต่ว่าถือว่าสัตว์เข้ามาร่วมงานของเราได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ
มาเบิ้งบันไทยล้อๆครับ บันนี้เป็นเวียเลยครับบันนี้ หัวใจอยู่ครับ หางามครับหางาม โอ้ตัวนี้ไหม ลูกผู้ใดเฮ้ยตัวนี้ ลูกเก่าล้านโอ้ ตัวนี้ลูกไส้เก่าล้านนะตัวนี้
นะครับในในสนามตอนนี้ยังมีแค่สิบหกตัวนะครับ เห็นลงทะเบียนไว้สิบแปดนะครับท่านใดที่ยังไม่นำกระบือของท่านเข้าสู่สนามเรียนเชิญนะครับ
อันนี้ลูกไผ่ครับเนี่ย ฟ้าประธานนะครับเนาะโอ้ลูกไส้ฟ้าประธานตัวนี้ตัวนี้เก้าล้านนะครับเนาะ
กรรมการจะได้เริ่มตัดสินนะครับ
ตัวนี้เก้าล้านตัวนี้ฟ้าประธานตัวนี้นะครับ
อ๋อ มาไม่ทันตัวหนึ่งนะครับอีกอีกตัวหนึ่งนะครับยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ลูกสร้างอุดร ตัวนี้นะครับ ฟ้าประธานนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย
นะครับกระบือเพศผู้ฟันน้ำน้มนะครับ
แชมป์ร้อยไร่โอ สุดยอดสุดยอด
กระบือเพศผู้ฟันน้ำนมรุ่นโอเพ่นนะครับ
โอ้อันนี้ คุณคุณเลือสนามนะครับคุณเลือสนามหัวโทษ
ท่านเจ้าของกระบือที่ลงทะเบียนไว้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ
แชมป์ร้อยไร่ โอ้มีแต่พอพันนะครับปะโทปะโทปะโทตัวนี้ลูกไผ่เนาะครับเนี่ย
นับหนึ่งถึงห้าดีไหมนะครับ
ลูกผู้ใดนะครับตัวนี้ เบิ่มพันล้าน
นับหนึ่งถึงห้านะครับถ้าไม่มา
ลูกไส้เบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้เด้อ
กรรมการจะเริ่มตัดสินนะครับ
โอ้แข้งขา
นะครับ
ปอดขาตัวนี้
หนึ่งครับ กระบือเพศผู้ฟันน้ำนมเพศกระบือเพศผู้ฟันน้ำนมโอเพ่นนะครับ ถ้ายังไม่มาเรียนเชิญเข้าสู่สนามนะครับ สองครับ
เบิ่งแข้งขา
น่าจะหมดแล้วนะครับสามนะครับ
ลูกผู้ใดนาเนี่ย ลูกทองใบโอ้ ทองใบเจ้าของแกนแชมป์หลายสนามถ้วยพระราชทานนะครับ
สี่ครับ อ่า น่าจะหมดแล้วนะครับห้าครับเดี๋ยวกรรมการจะเริ่มตัดสินนะครับ
ลูกไส้ทองใบนะครับ โอ้ ขาเลย <laughs> ขาใหญ่กับแกเนี่ย นี่นะครับมาเบิ้งทีมหมอโจนะครับวันนี้เบิ้งทีมหมอโจเด้อ ตัวแรกครับลูกผู้ใดครับตัวแรกไอ้ ลูกเจ้าไม้เนาะครับเนาะ ปาดโทข้อขาโผดโพ แต่ละตัวตัวที่สองนะครับ นี่นำทีมโดยหมอโจนะครับทีมงานบลบือเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกไส้เงินมงคลนะครับหลานของทองตีนโตพี่น้องครับ ปาดโท ตัวนี้นะครับ ลูกเสียเบิ่มพันล้านเบิ้งบันไทยกับหูพี่น้องเฮา เบิ้งไทยได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ้งไทย โอ้ อันนี้ควายเผือกนะครับ อันนี้ขอบคุณนะครับคุณหมอคุณหมอโต๊ดนะครับ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับคุณพี่ชายอิสระของเรานะครับ
นี่นะครับคุณเลอสนามนะครับ นำทีมผู้จัดนะครับอันนี้คือนำทีมผู้จัดได้อพี่น้องเด้อ
ปีหน้าเจอกันครับปีหน้าเจอกัน
ปีหน้าเจอกันอีกพี่น้องครับนี่ของแท้ของแท้ อันนี้ลูกไผ่ครับนี่นะ ลูกเบิ่มพระลานนะครับเนาะปอด แต่ละตัวนะครับเป็นลูกพ่อพันธุ์ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวเผือกนี่ลูกผู้ใดครับนะ แก้วฟ้านะครับเนาะนี่แก้วฟ้าพญาควายเผือกพี่น้องเฮาอันนี้เป็นควายไทยบ้านเพิ่นเลี้ยงนะครับ โอ้นี่ของแท้ตัวนี้ไหม ลูกไอ้ผู้ได้เนี่ย ลูกเบิ่มนะครับนำทีมโดยไอ้เต้งนะครับ จากอำเภอกุดลังเฮานะครับตำบลห้วยเตยพี่น้องเฮา นี่เป็นไงครับลูกเสียเบิ่มพันล้านป๊าด ของแท้ของแท้ มามาอีกตัวหนึ่งนะครับลูกไผ่ครับไอ้เนี่ย ลูกเงินอุทัยพี่น้องเฮา ตัวนี้นะครับ หัวจักหอดแม่นะครับ หัวจักหอดปอ <laughs> หัวจักหอดกอมัน <laughs> อ๋อลูกไส้เงินอุทัยนะครับนี่ไงเดี๋ยวยังเบิ่งทางหน้า เอาตัวนี้ถามนี่เนาะ ตัวนี้ถามแล้วนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเกาลันตัวนี้นะครับลูกไผ่นี่
เทพมังกรค่ะ
ลูกเทพมังกรนะครับพอเป็นเป็นควายเผือกนะครับตอนนี้ประจำการอยู่น่าสิอยู่นำห้อยต่ำยำไม้ท่องนะครับ
ค่ะขณะนี้ก็
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ รุ่นนี้
หน้าตาล่อๆทั้งนั้นได้อพี่น้องได้อพุ่น
นะครับเนื่องจากค่อนข้างจะเยอะนะครับขอต้องขอขอบคุณทุกตัวที่เข้ามาฝั่งนี้นะครับฝั่งฝั่งขวามือผมทั้งหมดนะครับต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับขอขอเรียนเชิญนำกระบือของท่านเข้าพักผ่อนก่อนนะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งขวามือผมนะครับขอเรียนเชิญเข้าพักผ่อนนะครับ จะให้ที่เหลือเขาได้ได้มีพื้นที่ได้เดินรอบได้นะครับขอขอบคุณทุกตัวขอเสียงปรบมือให้เพื่อนนะครับเสียงปรบมือให้
อันนี้คัดแล้วคัดคัดแล้วครับคัดแล้ว
เจ้าของกระบือทุกตัวนะครับ มีความสวยงามในแต่ละแบบของทุกตัวนะครับแต่จะ อาจจะจัดการเลี้ยงดูได้ไม่เท่าฝั่งนี้นะครับต้องไปปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับ ไปท้ายพยาธิฉีดยาบำรุงนะครับแล้วก็เลี้ยงให้อ้วนๆนะครับอาบน้ำดูๆแล้วมันสิงามเพื่อนนะครับ
ตอนนี้กรรมการมันกำลัง
อ่าถ้า
ให้คะแนนนะครับ
โอเคแล้วนะครับ ฝั่งฝั่งที่เหลือนะครับที่เหลือขอขอเดินรอบฝั่งขวารอบหนึ่งนะครับอ่าเดินเดินต่อกันเลยนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ อ่าเดินกว้างๆนะครับเดินกว้างๆ อ่ากว้างๆรอบสนามนะครับอ่าเดินไหนพ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับ อ่าสวยทุกตัวนะครับสวยทุกตัววันนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดแยกไซส์เนาะถ้าแยกความสูงก็จะเป็นสองรุ่นที่สวยทั้งสองรุ่นนะครับแต่วันนี้ไม่ได้กำหนดความสูงก็ไซส์เล็กอาจจะแพ้ไซส์ใหญ่ไปเลยนะครับ ไปไปบอกคนเด็ก อ่ามาเรื่อยๆครับ อ่าให้ยืนต่อท้ายกันไว้นะครับอ่าให้ให้ให้ยืนต่อท้ายกันไว้นะครับ โอเคมามาแล้วให้ยืนต่อท้ายนะครับโอเคหยุดเลยครับหยุดเลยครับโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาดูอีกแป๊บนึงครับ
ตอนนี้กรรมการเพิ่นกำลังรวบรวมคะแนนนะครับกำลังให้คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนซื้อไหมครับบัดนี้ บัดนี้ติ๊กแล้วครับเนาะ โอ้โอ้ติ๊กเกษราบัดนี้นะครับโอ้ถามสี่เถื่อเปลี่ยนซื้อสี่เถื่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ยนายนาย กำลังรวบรวมคะแนนนะครับท่านกรรมการเพิ่นกำลังรวบรวมคะแนนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อ่ะนะครับผลออกแล้วนะครับ ก็ด้วยความรวดเร็วเนื่องจากไซส์มันแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็ดูง่ายนิดนึง นะครับ อ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับเมื่อกี้ก็คัดออกไปแล้วชุดหนึ่งนะครับก็เหลือ ยังเหลืออีกถือว่าในนี้ยังยังเป็นสองชุดให้เราได้เห็นนะครับก็จะมีชุดเล็กกับชุดใหญ่นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับเนื่องจากไม่ได้กำหนดความสูงเนาะชุดเล็กก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับก็ สี่ตัวนี้นะครับน้องเล็กทั้งสี่ตัวนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้น้องเล็กทั้งสี่ตัวด้วยครับขอบคุณมากครับครับทุกตัวสวยหมดนะครับแต่ว่าวันนี้จะแพ้แพ้ไซส์นะครับแพ้ขนาดนะครับขอขอขอนี้ฉันพักผ่อนได้เลยนะครับ ครับทั้งทั้งสี่ตัวนี้ขอบคุณมากครับ ถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับ ทีมงานเจ้าภาพนะครับปีหน้าให้จัดให้จัดรุ่นนะครับให้จัดรุ่นความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับอาจจะได้ขึ้นมาอีกรางวัลหนึ่งนะครับ สำหรับสามตัวที่เหลือนะครับ สามตัวที่เหลือนี้นะครับ เป็นกระบือสามารถเป็นกระบือพ่อพันธุ์ที่ดีได้ทั้งสามตัวเลยนะครับเป็น ผสมในพื้นที่ของเราแล้วก็รีดน้ำเชื้อขายได้เลยนะครับเพราะว่าลักษณะสวยงามมากนะครับทั้งสามนะครับ ผมขอเดินอีกรอบหนึ่งได้ไหมทั้งสามตัวนี้ขอขอเดินวนเดินวนอีกรอบหนึ่งเลยครับ อ่าเดินเดินอีกเลยครับ โอเคเดินสวยทั้งสามนะครับ โอเคเดินสวยทั้งสาม นะเขาเบิ้งนะครับเวลาเดินเดินนะ อ่าจิตหอดห้อยเกากับบางตัวยินลำหนาห้อยเกานะครับอันนี้คือกระบือที่เลี้ยงง่ายนะครับ อ่ามาเลยครับวนวนวนมาหน้าเวทีนะครับวนมาหน้าด้านหน้าเลย อ่ามาเรื่อยๆเลยครับมาด้านหน้าเลย นะครับจากการเดินนะครับเราจะเห็นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับ นะครับวันนี้นะครับระหว่างเดินผมตัดสินได้เลยเนาะนะครับวันนี้ทั้งสามตัวนี้นะครับกรรมการพิจารณาแล้วนะครับ เนื่องจากตัวหน้าอาจจะเป็นน้องเล็กสุดนะครับจริงๆไซส์กับขนาดรูปทรงนี้คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ด้านหน้า ความสมบูรณ์อาจจะยังไม่พร้อมสู้พี่ๆเขาอีกสองตัวนะครับกรรมการเลยให้ตัวหน้าสุดของน้องผู้ชายนะครับได้ที่สามนะครับเสียงปรบมือให้ด้วยครับ ครับ เหลือตัวใหญ่สองตัวนะครับเหลือตัวใหญ่สองตัวเบอร์ของเราเบอร์อะไรครับ เบอร์สองนะครับของของพ่อเบอร์ไหน เบอร์สิบสี่นะครับระหว่างเบอร์สองกับเบอร์สิบสี่อ่ะ อ่ะผู้ใดมาเบอร์สองครับผู้ใดมาเบอร์สองเสียงนะครับ คือพอดังบันไหน <laughs> อ่าเบอร์สิบสี่ครับผู้ใดมาเบอร์สิบสี่ แม่ประมาณสีดังก็เยอะเต๋ เออนะครับ อ่าวันนี้นะครับเนื่องจากรูปร่างที่เราได้เห็นเนาะ ภาพรวมแล้วก็การเดินที่เราได้เห็นนะครับอ่าโครงสร้างก็จะเหนือกันอยู่นิดนึงนะครับวันนี้ถ้าอาพูดตรงๆเนาะเบอร์สิบสี่มีโครงสร้างที่เหนือกว่านิดนึงแต่ว่าทั้งสองตัวนั้นเป็นรูปทรงที่จริงๆเป็นรูปทรงเดียวกันเลยเป็นเป็นควายทรงเดียวกันนะครับไม่ว่าจะดูด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายด้านข้างด้านท้ายนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้กรรมการเลยตัดสินให้เบอร์ สิบสี่นะครับได้ที่หนึ่งนะครับเบอร์สองได้ที่สองนะครับเสียงปรบมือด้วยครับ
จากการลงฟาร์มนะครับจากการลงฟาร์มได้ที่หนึ่ง
ขอเชิญมอบรางวัลด้านหน้าได้เลยนะครับขอบคุณครับ
นี่ ไป อนาคตพ่อพันธุ์ครับสุดยอดพ่อพันธุ์ไปออกเลยลูก ออกเลยออกเลย นี่เตรียมรางวัลที่ข้างหน้าเลยลูก
รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไปกระบือเพศผู้ฟันแท้นะครับ รุ่นต่อไปกระบือเพศผู้ฟันแท้นะครับขอเรียนเชิญท่านเจ้าของกระบือเพศผู้ฟัน